สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะครับ คุณผู้ชมอยู่กับ Money Morning ทันโลกการเงินยามเช้ากับผมตั๊กเทติกรที่มนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ มาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุน และฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์เพื่อปรับพอร์ตกันค่ะ
เช้าวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับโครงการคนละครึ่งล็อตที่2นะครับซึ่งถือว่าเป็นล็อตที่3นะครับซึ่งถือเป็นการเก็บตก
ล็อตที่ 3แล้ว ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าใครที่รับชมรายการเราอยู่ณขณะนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าลงไม่ทันกันแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าสิทธิ์ที่หลุดกันมาประมาณ 720,000 กว่าสิทธิ์เนี่ยเต็มตั้งแต่ประมาณ 7:30 นของช่วงเช้านี้เลย
ใช่แล้วค่ะ ยิ่งมาเป็นล็อตหลังๆนะคะคนเตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่คุ้นเคยและการที่จะเข้าไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันรับสิทธิ์กันนะคะ
ครับ ครับ
เชื่อไหมคะว่าการลงทะเบียนรอบ3นี้เนี่ยมีหลายๆคำแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคนละครึ่งเนี่ยติดแฮชแท็กอันดับต้นๆเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บลงทะเบียนได้ไม่ล่มนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นต้นแล้วก็แฮชแท็กคนละครึ่งก็ยังคงเป็นแฮชแท็กอันดับต้นๆที่คนค้นหากันอยู่เลยนะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ถือว่าเรียกความเชื่อมั่นขึ้นมาได้นะครับสำหรับการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนแล้วก็ทำให้เรื่องการซื้อหาสินค้าต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากเม็ดเงินที่กระจายสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้นแล้วคือรัฐใส่ไปครึ่งหนึ่งคน
ค่ะ
ต้องควักเงินจากกระเป๋าออกมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยยังเป็นเหมือนการทำให้เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าจะเป็นผู้ที่เป็นผู้สูงอายุได้เรียนรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีด้านการเงินด้วยเพราะว่าทุกคนถ้าเกิดจะใช้สิทธินี้เนี่ยคุณต้องมีการเรียนรู้เรื่องของการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
มีบางคนบอกเหมือนกันว่าการลงทะเบียนเมื่อเช้านี้เนี่ยอาจจะเจอปัญหาตอนที่ต้องใช้ OTP บ้างใช้รหัสตอนส่งเข้ามือถือเนี่ยอาจจะมีช้าบ้างติดขัดบ้างนะคะ
ครับ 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 ครับ
แต่ก็ถือว่าหลายๆคนประสบความสำเร็จในการลงทะเบียนเมื่อเช้านี้ก็นำไปใช้สิทธิ์กันได้
ครับ
มองหาร้านที่มีสัญลักษณ์มีป้ายติดว่าคนละครึ่งแบบนี้นี่แหละค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะครับแต่ว่าล็อตที่2ที่เป็นเหมือนมาตรการชุดใหม่รอลุ้นกันอีกทีช่วงหลังปีใหม่นะครับจะมีเป็นอย่างไรเพราะว่าทางครม.ก็มีการเปิดเผยรายละเอียดชัดเจนแล้วว่าน่าจะมีการออกมาในช่วงนั้นแหละครับ
ค่ะ
มาดูอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้เองที่สุดแล้วทางศบคยังไม่มีการเคาะสรุปนะครับในเชิงการลดวันกักตัว นอกจากนี้ก็มีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีก45วันครับ รายละเอียดดังกล่าวนะครับมาจากท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกว่าหลังการประชุมศบคนะครับมาตรการลดวันกักตัวจาก14วันเหลือ10วันเนี่ยที่สุดแล้วยังไม่มีการพิจารณาในที่ประชุมนะครับมอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเนื่องจากการพิจารณาเนี่ยต้องดูสถานการณ์ไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียวครับต้องดูโลกแล้วก็อาเซียนด้วยเพราะว่าตอนนี้แม้บางประเทศจะลดลงแล้วรวมถึงไทยแต่ว่าความรุนแรงของบางประเทศยังคงหนักอยู่นะครับขณะที่คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคบอกว่าจากการเก็บข้อมูลในสถานที่กักตัวเนี่ยพบว่าการตรวจเจอเชื้อจะอยู่ในระหว่างวันที่7ของวันกักตัวนะฮะแต่ที่ประชุมศบคก็มีการตั้งคำถามการจึงขอสรุปว่าเรื่องนี้ถอนกันไปก่อนนะครับให้เกิดความเชื่อมั่นชัวร์ๆกันก่อนดีกว่า นอกจากนี้เองที่ประชุมยังเห็นชอบการขยายพรกฉุกเฉินออกไป 45 วันนะครับคือ 1 ธันวาคมถึง 15 มกราคมเพื่อครอบคลุมการดูแลสถานการณ์ช่วงวันหยุดปีใหม่ยืนยันเหตุผลการต่ออายุพรกเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิดเป็นสำคัญครับ
ค่ะภาพรวมเนี่ยคงก็ต้องดูแลนะคะให้ความมั่นใจกับคนที่อยู่ในประเทศเองถ้าเกิดลดวันเนี่ยเขาก็ยังกลัวกันอยู่ส่วนหนึ่งก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ว่าในภาคการท่องเที่ยวเขาก็อยากจะให้มีการเปิดประเทศโดยเร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารต่างๆที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็บอกว่าแทบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพราะว่าจากการหารือนะคะกับทางรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับกลุ่มโรงแรมนะคะถือว่าเป็นโรงแรมในเครือเนี่ยโรงแรมที่มีชื่อหลายๆแห่งรวมแล้วประมาณ
ครับ
20 รายด้วยกันเป็นการพูดคุยกับทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะพบกับกลุ่มบริษัทโรงแรมในเครือสุโกศลบริษัทดุสิตธานีดิเอราวัณกรุ๊ปไปรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในภาคการท่องเที่ยวนะคะผู้ประกอบการภาคเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่อยากจะให้รัฐบาลมีความชัดเจนในการเปิดประเทศพร้อมทั้งเสนอแนวทางความช่วยเหลือทั้งด้านการเงินภาษีแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆให้รัฐบาลช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยรวมถึงการตั้งกองทุนขึ้นมาดูแลช่วยเหลือเอกชนแล้วก็ SME ที่เดือดร้อนนะคะซึ่งทางที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมโรงแรมไทยคุณสุภวรรณถนอมเกียรติภูมิบอกว่าต้องการให้รัฐช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนในประเทศเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าการเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไม่ได้ทำให้ประเทศแปดเปื้อนหรือว่าไม่สามารถรักษาความเป็นที่หนึ่งของประเทศที่ไม่มีโควิด -19 ได้และคาดว่าอีก 6-10 เดือนข้างหน้าถ้าเกิดว่าต่างชาติไม่เข้ามาเนี่ยคงถึงเวลาที่ล่มสลายแล้วนะคะในภาคการท่องเที่ยวก็อยากให้เราไปศึกษาจากสิงคโปร์ด้วยเพราะว่าเขาเปิดให้ฮ่องกงเนี่ยคือ2ประเทศนี้เขาเปิดให้เดินทางไปมาหากันได้แบบไม่ต้องกักตัวก็อยากให้ไทยของเราเนี่ยไปจับมือกับประเทศไหนก็ได้ที่เป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเร็วค่ะ
ครับ ครับ คือตอนนี้เปิดได้แต่มีวันกักตัวเนี่ยมันทำให้ความน่าสนใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวมันลดลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง
ค่ะ
balance กันถ้าเกิดว่าจะมีการลดวันกักตัวขึ้นมาจริงเหมือนที่มีการศึกษากันเนี่ยการสร้างความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่ท่องเที่ยวให้กับคนในประเทศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะว่าตอนนี้เองความกังวลก็ยังคงมีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศยุโรปสหรัฐยังแรงๆกันอยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของแนวทางการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจแบงก์ชาติเองนะครับก็มองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ว่าอัตราการฟื้นตัวอาจจะอยู่ในระดับที่ค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นเองจึงมีมติคงดอกเบี้ยตามคาดนะครับพร้อมตอนนี้เองเนี่ยต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างใกล้ชิดด้วยคุณทิตนันท์ มลิกมาศผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับท่านบอกว่าที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมกันของคณะกรรมการก็มีมติเอกฉันท์ให้คงดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.5% ต่อปีสาเหตุเนี่ยแม้เศรษฐกิจปรับตัวดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าการฟื้นตัวยังคงเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ยังต้องการแรงสนับสนุนจากดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำนะครับรวมทั้งมีการฟื้นตัวก็ถือว่ามีความเปราะบางยังไม่แน่นอนสูงจึงเห็นควรให้รักษาขีดความสามารถในการดำเนินนโยบายการเงินที่มีจำกัดเพื่อใช้ในจังหวะที่เหมาะสมและเกิดประสิทธิผลสูงสุดนะครับอย่างไรก็ดีตอนนี้คณะกรรมการกังวลต่อเรื่องเงินบาทที่แข็งค่าเร็วขึ้นนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่ยังเปราะบางจึงเห็นควรให้ติดตามอัตราแลกเปลี่ยนและก็เงินทุนเคลื่อนย้ายอย่างใกล้ชิดรวมถึงพิจารณาความจำเป็นของการดำเนินมาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติมนะครับดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยการกู้เพื่อมาลงทุนการกู้เพื่อทำให้เกิดสินค้าคงทนต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความจำเป็นต่อการฟื้นตัวในเศรษฐกิจช่วงนี้เองด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าใน Q3 เนี่ยเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวแล้ว แต่ว่ายังมีหลายปัจจัยที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ยังคงติดตามอย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะคะ
ครับ
เรามาต่อกันที่เมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ mobile application mobile banking นะคะ ที่ช่วยให้เราทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้ค่ะเราเห็นความร่วมมือนะคะ จากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ ที่ได้สนับสนุนงาน Cat Expo 7 นะคะ ในการมอบส่วนลดถึง 50% นะคะ ให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมงานนี้นะคะ ในการซื้อบัตรเนี่ยแค่สแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะด้วยคุณปรัชนีอุยยามพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพยังคงเดินหน้าขยายฐานลูกค้า ผู้ใช้งาน Bangkok Bank Mobile Banking อย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดได้ร่วมสนับสนุนงานเทศกาลดนตรี Cat Expo 7 เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบเสียงดนตรีค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษมอบส่วนลดสูงสุดถึง 50% สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงเทพ ที่อุดหนุนสินค้าจากบูธศิลปินภายในงาน แล้วก็สแกนจ่ายด้วย Bangkok Bank Mobile Banking นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ได้แบบไม่จำกัดจำนวนตลอดงานเลยค่ะ เพื่อเป็นการส่งมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้แก่ลูกค้า และตอบรับสิทธิประโยชน์ดังกล่าวได้อย่างเต็มที่ ธนาคารยังได้ร่วมออกบูธกิจกรรมภายในงานด้วยนะคะ ซึ่งสามารถให้บริการเปิดบัญชีเงินฝากได้ทันที แค่ใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนเพียงใบเดียวค่ะ และสามารถเริ่มใช้งาน Bangkok Bank Mobile Banking ได้ทันทีด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมวงล้อลุ้นโชคนะคะ ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับของรางวัล ทั้งบัตรกำนัลจาก Starbucks นะคะ The Mall Tesco Lotus และรางวัลอื่นๆ อีกจำนวนมาก แค่เพียงแสดง e-slip นะคะ จากการทำรายการผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking เพื่อรับสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นโชค 1 ครั้ง 1 คนได้ 1 สิทธิ์นะคะ รับโปรโมชั่นสุดคุ้มผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking ได้ ที่สวนสนุก Wonder World รามอินทรา ก็เป็นสถานที่จัดงานนะคะ ที่จะมีขึ้น 21-22 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มาดูการปรับตัวของภาคธุรกิจเพื่อรับกับเทรนด์ดิจิทัลกันบ้างนะครับตอนนี้เองหลากหลายธุรกิจมีการปรับตัวแต่ว่ากลุ่มธุรกิจที่ต้องมีการปรับตัวกันหนักมากยิ่งขึ้นหลังจากนี้ก็มีความจำเป็นนะครับที่หลากหลายหน่วยงานต้องเข้ามาช่วยเหลือล่าสุดนี้เองทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการจับมือร่วมกับ VISTEC เปิดภารกิจ Mission X นะครับหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงครับ คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าธนาคารไทยพาณิชย์ถือเป็นองค์กรแรกๆของไทยที่ทำ digital transformation จนได้เห็นผลลัพธ์ต่อธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมนะครับจึงต้องการส่งต่อแนวคิดและก็ประสบการณ์ให้กับองค์กรธุรกิจอื่นๆปรับตัวจึงต่อยอดความแข็งแกร่งด้าน digital transformation จับมือกับสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ VISTEC พัฒนาโครงการ Mission X นะครับ The Boot Camp of Advanced Corporate Transformation หลักสูตรลับคมวิสัยทัศน์ทลายขีดจำกัดทางดิจิทัลนะครับสำหรับผู้นำองค์กรธุรกิจแถวหน้าของประเทศผ่าทางตันเศรษฐกิจสู่การเติบโตแบบยกกำลัง Exponential Growth ชูเป้าหมายสร้างผลลัพธ์ 3 แกนหลักนะครับประกอบด้วย 1 ก็คือ Exponential Trace นะครับก้าวข้ามลักษณะทางกายภาพด้วยฐานความคิดทางเทคโนโลยี 2 คือ Exponential Tech ใช้พลังของเทคโนโลยีสร้างผลตอบรับผลลัพธ์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดและ 3 ก็คือ Exponential Blueprint นะครับจัดทำแผน Digital Transformation ขององค์กรเพื่อนำไปใช้กับธุรกิจจริงระดมสุดยอดกูรูด้านเทคโนโลยีและธุรกิจมาถ่ายทอดองค์ความรู้และเป็นที่ปรึกษาช่วยตอบโจทย์แต่ละองค์กรแบบตัวต่อตัวนะครับนำร่อง Mission X รุ่นที่ 1 เจาะกลุ่มผู้นำธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มและเตรียมแผนขยายผลสู่อุตสาหกรรมอื่นๆครอบคลุมกลุ่มอุตสาหกรรมโรงแรมอุตสาหกรรมค้าส่งค้าปลีกและอุตสาหกรรมก่อสร้างในรุ่นต่อๆไปครับ
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถมาฝากคุณผู้ชมกันเราเนี่ยเวลาไปจอดรถที่ไหนมันต้องมีการเสียค่าที่จอดรถใช่ไหมครั้งนี้เดี๋ยวเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันว่าจอดรถที่มีค่าเสียค่าจอดรถเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงและทางออกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของราคาที่จอดรถที่สูงถึงหลักหมื่นสาเหตุเป็นอย่างไรเรื่องราวเป็นอย่างไรเนี่ยก่อนจะไปดูเรื่องนั้นนะคะพาคุณผู้ชมมาดูความร่วมมือของธนาคารออมสินกันก่อนกับบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะคะที่เขาได้ร่วมมือกันเป็นพันธมิตรกันค่ะในการที่จะทำธุรกิจเพื่อให้บริการนะคะในการปล่อยสินเชื่อค่ะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถดอกเบี้ยถูกเพื่อให้โอกาสนะคะลูกค้ารายย่อยเนี่ยได้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายมากขึ้นโดยคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารออมสินได้อนุมัติการร่วมลงทุนกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยในเครือบมจ.ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะคะหรือว่าสวัสดิ์โดยธนาคารจะเข้าลงทุนในหุ้นสามัญสัดส่วนไม่เกิน
ครับ
49% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดในจำนวนเงินไม่เกิน 1,500 ล้านบาทค่ะการร่วมทุนครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ลดต่ำลงสู่ระดับ 18% นะคะเมื่อเทียบกับอัตราปัจจุบันที่มีดอกเบี้ยสูงถึง 14% โดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ต้นปี 2564 ปีหน้านี้เองค่ะ เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยประชาชนกลุ่มฐานรากจะสามารถเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้มากขึ้น ส่วนคุณธิดาแก้วบุตตาผู้ถือหุ้นสวัสดิ์ก็เปิดเผยนะคะว่าคณะกรรมการบริษัทมีมติเห็นชอบให้บริษัทเงินสดทันใจจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกของสวัสดิ์ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับธนาคารออมสินเพื่อดำเนินธุรกิจจำนำทะเบียนรถสนับสนุนนโยบายภาครัฐเบื้องต้นจะเน้นกลุ่มลูกค้ารายย่อยเนื่องจากว่ามองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความต้องการสินเชื่อสูงและมีจำนวนมากค่ะโดยจะใช้สาขาของสวัสดิ์ที่มีอยู่เกือบ 5,000 สาขาทั่วประเทศและธนาคารออมสินอีกกว่า 1,060 สาขาเพื่อเป็นช่องทางในการให้บริการค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการลดภาระด้านดอกเบี้ยให้กับผู้ที่มีหลักประกันก็คือทะเบียนรถอยู่แล้วนะครับที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ผ่อนต่องวดก็จะลดลงด้วยออมสินเข้ามาช่วยแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งแนวทางที่ภาครัฐพยายามลดภาระนะครับแล้วก็ทำให้หลักเกณฑ์มีความง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือกยศนั่นเองครับตอนนี้ได้เตรียมสั่งการให้มีการงดหรือว่าละเว้นนะครับในส่วนของการกู้กยศโดยไม่ต้องมีคนค้ำครับอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่นะครับ คุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าที่ประชุมครม.เนี่ยได้หารือเรื่องการกู้ยืมเงินของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศของนักเรียนนักศึกษานะครับโดยที่ตอนนี้เองเนี่ยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันเพื่อลดความเดือดร้อนให้กับผู้ที่มาค้ำกับประกันนะครับกระทรวงการคลังรับเรื่องไปแล้วนะฮะตอนนี้กำลังนำไปพิจารณาดำเนินการแล้วก็จะนำผลมารายงานกันต่อไปนะครับส่วนมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของกองทุนกยศตอนนี้เองเนี่ยก็ประกอบไปด้วยการลดเบี้ยปรับจาก 7.5% เหลือ 0.5% สิ้นสุดสิ้นปีนี้นะครับ 31 ธันวาคม 2563 การลดเบี้ยปรับลง 80% สำหรับผู้กู้ยืมที่ปิดบัญชีลดเบี้ยปรับ 75% สำหรับผู้กู้ยืมที่ชำระให้เป็นปกติและมีการพักชำระผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเวลา 2 ปีด้วยกันงดการขายทอดตลาดและก็ชะลอการบังคับคดีนั่นเองครับ
ค่ะชะลอการบังคับคดีนี้ก็จะไปสิ้นสุดในสิ้นปีหน้าเลยนะคะ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะมาถึงข่าวนี้ละค่ะที่เราอยากจะมานำเสนอคุณผู้ชมกันนะคะเรื่องของการไปจอดรถ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยมีการเสียค่าจอดรถถึงหลักหมื่นบาทนะคะเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนไปโพสต์ค่ะในโลกออนไลน์นะคะไปโพสต์บอกเล่าว่าเพื่อนของเธอเนี่ยเนื่องจากว่าเดินทางไปต่างประเทศทีนี้ไปตั้งแต่ตอนประมาณมีนาคมแล้วติดโควิดอยู่ยาวที่นู่นเลย
ครับ ครับ ครับ
เอารถไปจอดไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
และปรากฏว่ามาจนถึงตอนนี้เนี่ยนับมาจนถึงตอนนี้เพื่อนเธอยังเดินทางกลับมาไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ฝากให้เธอไปเอารถออกมาจากสนามบินให้หน่อย
ครับ
ก็ปรากฏว่าจอดตั้งแต่มีนาคมจนถึงเนี่ยเดือนนี้ล่าสุดพฤศจิกายน
8 เดือนได้นะ
ใช่ประมาณ8 เดือนเต็มคูณเข้าไปสิคะค่าจอดรถวันหนึ่ง250
ครับ
บาท
ครับ
ปรากฏว่าตัวเลขออกมานะคะว่าต้องเสียค่าที่จอดรถทั้งหมดที่จอดมาเนี่ย 750 บาท
เกือบ 60,000 นี่มอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับมีการเผยแพร่เรื่องราวนี้ผ่านทางโลกโซเชียลแล้วก็นี่ก็คือภาพที่เห็นนะผ่านทาง TikTok ที่มีการแชร์กันมานะฮะปรากฏว่าข้อมูลนี้เองเนี่ยทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยผู้ที่นำรถมาออกจากตรงนี้เองเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจ้าของรถนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเจ้าของรถยังคงอาศัยอยู่ต่างประเทศชี้แจงกันมาโดยทางคุณสุทัศน์สุวรรณผ่องใสรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับรถคันนี้เป็นรถโตโยต้ารุ่นรีโวสีแดงนะครับแล้วก็มีหมายเลขทะเบียนตามที่ระบุกันไว้ปรากฏว่าจอดเนี่ยตั้งแต่เวลา
ค่ะ
6 นาฬิกาของวันที่ 21 มีนาคม
อืม
จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับที่มีการเผยแพร่ว่าได้เอารถออกมารวมแล้ว
ค่ะ
239 วันค่าบริการ 59,750 บาทคำนวณวันตามเป๊ะๆเลยนะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าได้ให้คำแนะนำกับผู้ใช้บริการแล้วหากมีความประสงค์จะขอลดอัตราค่าจอดรถเนี่ยสามารถทำได้
ค่ะ
ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องนำหลักฐานมายืนยันก็คือตั๋วเครื่องบินขาไปขากลับนะฮะแล้วก็เอกสารการยกเลิกเที่ยวบินมาเป็นหลักฐานปรากฏว่าเพื่อนเจ้าของรถยินดีจ่ายเงินตามจำนวนจริง
ค่ะ
ให้เหตุผลว่าไม่ประสงค์จะยื่นหลักฐานดังกล่าวเนื่องจากว่าต้องรอเอกสารในการยื่นนั่นเอง
คือเผอิญว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังอยู่ต่างประเทศไงคะคนเป็นเพื่อนได้รับมอบหมายมาเพื่อนฝากหน่อยให้เอารถออกเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งยากในการขอเอกสารน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยก็เลยเป็นภาพที่เราเห็นว่าตัดสินใจควักเงินจ่ายเต็มๆกว่า
ครับ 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 ครับ
59,000 บาทแต่ว่าทางท่าอากาศยานเขาก็ชี้แจงมาแล้วว่าจริงๆถ้าจะทำเรื่องรถทำได้นะเอกสารต่างๆเนี่ยใช้อะไรบ้างก็สามารถติดต่อได้เลยแล้วก็ฝากไปด้วยว่าถ้าใครมีเข้าข่ายลักษณะแบบนี้นะคะติดต่อไปได้นะคะที่ศูนย์ปฏิบัติการอาคารจอดรถยนต์นะคะหมายเลขโทรศัพท์คือ
ครับ ครับ
021329511 หรือว่าติดต่อที่
ครับ
AOT Contact Center ก็ได้โทร 1722 ตลอด 24 ชั่วโมงเรื่องแบบนี้เรารู้ว่าจำเป็นไง
ครับ
เจ้าตัวยังติดอยู่ที่นู่นจริงๆเดินทางกลับมาไม่ได้
คือต้องมีตั๋วขาไปขากลับนะฮะแล้วก็หลักฐานยืนยันว่าต้องเลื่อนไฟล์ต่างๆตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าคุณเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆนะฮะไม่สามารถเอารถออกมาได้แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ให้เพื่อนมาออกก่อนเชื่อว่าเพื่อนน่าจะยังอยู่ต่างประเทศอยู่ก็เลยเป็นกรณีที่เกิดขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะก็นำมาฝากกันเผื่อที่ว่าใครเจอลักษณะแบบนี้เนี่ยจะได้มีวิธีในการติดต่อแล้วก็ขอลดราคาตรงนี้ได้ก็เชื่อว่าอาจจะมีอีกหลายๆเคสนะคะที่ยังติดอยู่ที่ต่างประเทศด้วย
นะฮะ ครับ ครับ ติดต่อเถอะเกือบ 60,000 นะเสียดายนะ
ค่ะใช่นะเยอะมากจริงๆเป็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอ่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับจากเรื่องของค่ารถค่าราต่างๆในการจอดรถในช่วงหน้าติดตามภาวะการลงทุนตลาดหุ้นไทยกันนะครับจะมีผลอย่างไรปัจจัยการเมืองร้อนแรงนะครับรวมถึงเรื่องของปัจจัยต่างประเทศแต่ละหน่วยงานแต่ละบริษัทต่างเกทับเรื่องวัคซีนกันมา
ค่ะ ค่ะ
ผลต่อตลาดหุ้นไทยจะแรงต่อเนื่องหรือไม่ช่วงหน้าติดตามกันครับ แม้การประชุมสภาแล้วก็ภาคการเมืองจะร้อนแรงนะครับแต่ว่าเรื่องของสถานการณ์ในต่างประเทศการเกทับกันเรื่องของวัคซีนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะไฟเซอร์ล่าสุดนี้ยืนยันผลการทดสอบเนี่ย 95% แล้วนะครับเหนือกว่าทางอีกบริษัทหนึ่งก็คือโมเดอร์นานั่นเองนะครับภาพรวมการลงทุนหุ้นไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากที่เมื่อวานพุ่งทะยานมากว่า
ค่ะ
14 จุดวันนี้ตรวจสอบกับทางคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้จำกัดครับสวัสดีครับพี่หนอมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ประเมินภาพรวมหุ้นไทยเช้าวันนี้ทิศทางยังไงบ้างครับประเมินทั้งจากปัจจัยการเมืองในประเทศแล้วก็สถานการณ์ในต่างประเทศนะครับ
ครับถ้ามองจากโมเมนตัมวันนี้ส่วนใหญ่จะปิดแดงกันทั้งหมดนะครับเหตุผล
ครับ
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานนี้อเมริกาเนี่ยช่วงเช้าก็ยังปรับตัวในแดนบวกนะครับทำให้ยุโรปก็บวกไปด้วยแต่พอช่วงภาคบ่ายเนี่ยของเขาเนี่ยมีการปรับลดลงเหตุผลตอนนี้ก็คือว่าจำนวนโควิด -19 เนี่ยเริ่มมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็ถ้าเฉลี่ยต่อวันก็ประมาณ
ค่ะ
150,000 1.5 แสนรายต่อวันเพิ่มขึ้นถึง 30% week on week เราคิดดูนะครับว่าทุกอาทิตย์ขึ้นมาประมาณ 30% เนี่ยแล้วถึงแม้จะมีวัคซีนแต่วัคซีนยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องรออนุญาตจาก
อืม
FDA ซึ่งปกติแล้วต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนกว่าที่จะออกมาใช้ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นข่าวของไฟเซอร์นะเป็นบวกก็จริงแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่ามันปัญหามาอยู่ตรงนี้แต่
ค่ะ
ครับ
วัคซีนมันยังไม่มีนะครับมันก็เลยทำให้คนเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นว่าอเมริกาเองอาจจะเผชิญปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเพราะว่าหลายรัฐในอเมริกาเริ่มที่จะออกมาตรการเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น social distancing นะครับแล้วก็ในเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวอันนี้ก็ทำให้ห่วงว่าเศรษฐกิจไตรมาส
ครับ
4จะไม่ดีก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดมีการ
ค่ะ
correction ส่วนของไทยเองนะครับผมว่าประเด็น ที่เป็นด้านบวกเมื่อวานนี้ก็คือเรื่องของการเมืองทุกอย่างก็จบไปแล้ว
ครับ
นะครับเราก็คงมีภาพที่ก็เริ่มนับหนึ่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นก็เรียกว่า standard มากขึ้นอันนี้ก็คงจะมองในเชิงต่างประเทศที่เป็น outlook ในเชิงดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือมีการแก้ไขในทางกฎหมายที่เกิดขึ้นส่วนประเด็นที่ต้องติดตามก็คือเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่เมื่อวานนี้กนง.มีการประชุมแล้วคงดอกเบี้ยก็จริงเนี่ยแต่มันคาดส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการเข้ามาควบคุมในเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาท
ครับ ครับ
พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการออกมาตรการไม่ให้บาทเขาเรียกว่าแข็งค่าเร็วเกินไป
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ถ้าเราเป็นฝรั่งแล้วมีการแตะค่าเงินค่าเงินคือต้นทุนอย่างหนึ่งของผู้ซื้อถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะส่งผลนะครับว่าวิตกว่าถ้าออกมาแรงเขาอาจจะมีการไหลออกก็ได้ มันก็จะส่งผลให้วันนี้ตลาดเองอาจจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวมากกว่า
ค่ะ
เราเชื่อว่าอ่อนตัวแนวรับก็ประมาณ 1,350 ถึง
ค่ะ
1,345 จุดนะครับแล้วก็รอบนี้จริงๆเนี่ย1365เนี่ยเทสมาหลายครั้งแล้วนะครับ2 ครั้งวันนี้จริงๆถ้าผ่านได้ก็จะเป็นบวกแต่พอดีสัญญาณมันเป็นลบ
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะอ่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งกลุ่มที่เด่นวันนี้ก็ยังเน้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากบาทที่อ่อนนะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยแบงก์ชาติเข้ามาเนี่ยน่าจะส่งผลให้บาทจากเดิมเราเห็น
ค่ะ
30.1 ตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 30.3 ขึ้นมา อันนี้ก็จะทำให้กลุ่มที่เคยได้รับผลกระทบเชิงลบเช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เดลต้าฮาน่า KCE หรือว่าเกษตรส่งออกพวก
ครับ
TU พวกนี้ก็จะมีสัญญาณที่เป็นเชิงบวกมากขึ้นขณะที่กลุ่มที่ต้องระวังคือในอเมริกาเนี่ยกลุ่มอิงท่องเที่ยวนะครับเริ่มที่จะมีแรงขายนะครับก็อาจจะทำให้โมเมนตัมการขายทำกำไรก็อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับก็อย่างที่เรียนตอนนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับมันเป็นเรื่องของการปรับฐานระยะสั้นเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาแรงเท่านั้นยังมองว่า
ค่ะ อืม
ในระยะเขาเรียกว่าเดือนเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากโฟลว์ที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นจุดดีในเรื่องของการค่อยๆทยอยสะสมโดยเฉพาะหุ้นที่เรามองในเป็นขาขึ้นไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ครับ
กลุ่มอิงท่องเที่ยวลงมาแล้วก็หาจังหวะซื้อไม่ว่าจะเป็น Minor International หรือว่าในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับขนส่งทางเรือนะครับ
ค่ะ
Precious Shipping นะครับ RTL นะครับหรือว่า JWD Wise พวกนี้ก็เป็นต้นก็เป็นจุดในเรื่องของการให้ซื้อเมื่ออ่อนตัวครับ
ครับ
อืม
โอเคครับวันนี้ชัดเจนครบถ้วนครับขอบคุณมากครับคุณถนอมศักดิ์ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละครับภาพรวมการลงทุนหุ้นไทยนะครับอาจจะเจอแรงกดดันจากสถานการณ์โควิดนะครับแม้จะมีการออกข่าวกันมาในเชิงการพัฒนาวัคซีนแต่ว่าการรักษาตรงหน้าเนี่ยมันยังแรงอยู่นะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงสูงอยู่เพราะฉะนั้นจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดในช่วงวันนี้ครับ
ใช่รวมถึงเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะคะนี่ก็ต้องติดตามด้วยไม่ให้
ครับ
ต้องมีมาตรการใดๆที่ไม่ให้แข็งค่าเร็วมากเกินไปอีกด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันใน Money Morning เช้าวันนี้นะคะรายการต่อไปติดตามชม Pop News Daily ค่ะ
ครับเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ